อะไรมา
ไอ้เรามาจากที่ไหน
มายาแดง
เอาให้ไป
พี่กะปีมา
แต่แบบนี้มีมันไม่มีบ่มีเขามีมีบ่แกเบิ้ง แกเบิ้งได้เบิ้งเบิ้งก่อนนะครับ
มีพกไอ้มีดพกบอกทีมงาน
มีด
เอาปลาเบิ้งน้ำ
ดูเจ้าหน้าที่นะเนาะ
เอามีด
ผม
คิดว่าเป็น มันพวกมันคือยาบ้านเนี่ย
เฮโรอีนเนาะ
เนี่ย
ทำมาได้แล้วมันขึ้นมาหลายเลยเจ้าเนี่ย
ครับ ได้
กี่ครั้งไม่เป็นไรหรอกที่เป็นข้อมูลเฉยๆมันมีอะไรที่เป็นประโยชน์ครั้งแรกเลยเหรอ
สอบเต็ม
ได้ค่าจ้างครับ ยังเอารถใครมา
เขามาจอดไว้
เขามาจอดไว้ให้
จอดที่ไหนหรอ
มันแหน่นเฮโรอีน
เป็นยังแกเบิ้งแกปาดเบิ้งสอบเบิ้งเบิ้งอันเดียวป่ะ
ปาดสอบเลย
ปาดสอบไม่เป็นเลยปาดเป็นยังไง
โทรศัพท์อยู่ในรถป่ะ
นี่เดียวเนี่ยปาดตัวนี้เก็บอะไรโทรศัพท์เดี๋ยวนะโทรศัพท์เลย โทรศัพท์เลยเอามาเอามา
เฮโรอีน
เขาจ้าง
แม่น
แสนนึง
เฮโรอีน
ต้องให้การเป็นประโยชน์นะไม่งั้นโทษมันจะหนัก ให้การ
เฮโรอีนมันนะ
สั่งการได้ ผ่านอะไร
โอ้ยมันเฮ่อะไร
พอแล้ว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 
คืออันนี้พี่บอกว่ามันก็ดีกับเราเองไม่งั้นเราจะรับเป็นเจ้าของยาไหมล่ะ มันหนักนะ
เฮโรอีนครับ
บอกว่าเป็นยา
สารบริสุทธิ์อย่างเดียวเลย ยังล่ะมึงคนยังมา
เฮโรอีนนะ ตรงต้นเฮโรอีนนะ
หีบห่อแบบนี้ ตามการทำงานของเจ้าหน้าที่โดยปกติเป็นเฮโร
เดี๋ยว
เพราะว่าที่ผ่านมาถ้าจับตามมือผมเองอาจจะต้องหนีลงหรือหายาวหายไปในความมืด พี่รู้ไหนเมื่อกี้ใครบอกว่าอยากดู
แน่นมาก
ทางมันมาจากตรงไหนคะท่าน
แสดงว่า product เขาดีมาก นะ
ท่านคะต้นทางมาจากประเทศไหนคะ แกไม่ได้ยิน
ก็ประเทศเพื่อนบ้านไงเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านทางเหนือ
พี่ชายไม่ให้ความร่วมมืออะ
สื่อมวลชนครับ จากแผนปฏิบัติการไล่ล่าเด็ดปิดนักติดอย่างเข้มข้นนะครับ ซึ่ง ในครั้งนี้นะครับ กองบังคับการสืบสวนกลางนะครับ แล้วก็มีข่าวประกอบกับทางการข่าวนะครับ จะมีการลักลอบขนยาเสพติดวางกำลังอยู่ตามแนวชายแดนนะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่เป้าหมายนะครับ แล้วก็มา ขนยาเสพติดนะครับ จึงได้ ถูกนะครับ ซึ่งอาการลุกลี้ลุกลนนะครับ แล้วก็จากการตรวจสอบภายในรถนะครับ ก็พบในที่เกิดเหตุก็พบว่าเป็นยาเสพติดประเภทเฮโรอีนนะครับ ประทับตา สิงโตเหยียบโลกนะครับ จึงได้ควบคุมตัวไปทำการ
เรียนพี่น้องสื่อมวลชนครับ วันนี้ก็เป็นผลการปฏิบัติงานของบก.สืบ